ท่านเลยนะครับวันนี้ผม E I N ซึ่งเสียงผมก็จะไม่เหมือนเดิมนะ ซึ่งอันนี้ก็คือดอที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยตนเอง เพราะว่าผมไปรับปากเพื่อนนะ เติร์ดบอกว่าไอ้เพื่อนผมอะบอกว่าเกมเกมดอที่นายสร้างมาอันแรกมันน่าเบื่อเกินไปมันแบบว่าจบเร็วมากแล้วขอเกมดอ ใหม่ได้ไหมนายอัปเดตเกมดอแล้วสร้างเกมดอใหม่ได้ไหมแล้วก็บอกว่าตกลงบอกว่าขอให้มันมีหนึ่งร้อยจริงนะ แล้วผมทำให้ได้หนึ่งร้อยจริงๆมันยากมากเพราะผมทำได้แค่สามประตูเอง แล้วแต่ละห้องไม่ค่อยซับซ้อนมาก ก็นะ นี่คือสิ่งที่ผมเป็นของเริ่มต้นนะ ก็ทองห้าสิบสามอัน แล้วก็นี้สามอัน ใส่เข้าไปในนี้แล้วจะสามารถสุ่มได้ ผมควรได้สอง สุ่มว้าวได้เกลือด้วย ของไม่ดีเกินเลยโอ้เนี่ยที่เราเรียกว่าเกลือ เกลือสมชาย สมชายใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ้ออันนี้ดี อืม แต่ผมไม่ค่อยชอบว่าอะไรสักอย่าง ผมรู้สึกว่าบางอันมันดูไม่เท่ครับผมจะเรียกไปแค่อมองอัดละกันไอ้น้องเอ็กซ์โตได้ชอบ เราเป็นคนที่ชอบน้องเอ็กซ์โต นี้จะมีอ้าวกลายเป็นพระเจ้าแล้ว <laughs> สวมบทเป็นพระเจ้า หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เจอน้ำแล้วก็จะมีพลังอมงกุสอืม เป็นเบจิต้าทั้งทีใส่มงกุฎไว้บนหัวดีกว่าอ๋ออันไหนให้เกาะเยอะกว่ากันนะ อันนี้เกาะแค่นี้แต่อันนี้ เท่ากันเท่ากัน โอเค แต่มันไม่ควรเปิดแถวนี้นะสิ ใช่อันนี้ร้านขายของไม่มีอะไร อืมไม้กางเขนมา ไม่มีตังค์มีแค่สิบสามมันหมดตัวแล้ว ถึงจะเป็นพระเจ้าแล้วก็ต้องใช้ไม้กางเขน เอามาทำมะเขือเปราะแปะ แล้วก็นี่วงจรที่ผมสร้างขึ้นมาเอง คนอื่นอาจทำได้แต่ผมเพิ่งทำได้โอเคเนี่ยใช้ใยแมงมุม เดี๋ยวทำไมติดเนี่ยเนี่ยส่วนด้านหลังก็จะเป็นเลสโตน ผมว่าคุณดูได้ เกินนะโอ้จีนอสไม่ใช่ใต้ดินเลย มันเป็นแค่ เอ็น บี ซี อะนะเอาไว้เดินเล่นในแมป เผื่อมีคนเหงา เสียง มีคนเปิดประตูเลยแล้วเออฮะ ฉันไม่ยอมให้ฝนตก ถ้าฝนตกเมื่อไหร่ชิปเมื่อนั้น ไม่ชอบให้ฝนตกเลยอะเกมเนี้ย ผมผมเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องนะฮะ โอ้โคมไฟตรงนี้ เก็บเก็บเก็บแล้วก็ได้เจอข้างบนแล้วก็หยิบออกมา นี่ได้สวิตช์แล้วเปิด แล้วก็หยิบกุญแจ ซึ่งกุญแจนี้ผม แต่เนี่ยผมวางเอียงไปหน่อยอะ ผมสามารถฆ่าประตูนี้ได้เลยนะเนี่ย นี่ตายไปซะ อืมทำไมมันแปลกๆกันนะอืมจะได้อะไรปะเนี่ยรู้สึกเสียดายที่ซื้อไม้กางเขนมา นี่คือเปิดตู้แล้วเจอไม่เจอทิมอตี้ด้วยฮะ สวยท้องคนนี้เดี๋ยวอู้ได้ของคืนฮะ อ่ะงั้นใส่คืนไป ในนี้เราก็จะมีอาหารให้แล้วตรงนี้คือนี่ไง คือที่เซฟของไงเผื่อว่าเราได้ของอะไรมาแล้วเราอยากเก็บไว้ใช้ตาหน้าเราก็เอาเลย เก็บไว้ใน เก็บไว้ในกล่องนี้ตาหน้าจะได้มีใช้เพราะผมจะสลับของทุกเมื่อนะฮะ ปิดประตูด้วย ฆ่าไม่ได้ช่างมัน บอกเลยว่าทุกตู้สำคัญมากเพราะทุกตู้สามารถเปิดได้นะฮะ แล้วก็ไฟแช็กไม่รู้ทำอะไรได้ ไฟฉายก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำเบื้ออะไรเนี่ย ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ ไฟฉายพวกนี้ซึ่งผมมีแค่สามห้องอย่างที่บอกไปนะฮะ อ๋ออืมของดีมีราคา limited หยอกหยอก มันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกมันก็มีปืนให้แหละนักเก็ตสามารถเอามาค้าเป็นนี่ได้เก้าบวกเก้าเออ เอานักเก็ตไปค้าเป็นทองได้เออสองก้อนเย้ได้ทองสองก้อน ส่วนตรงนี้ก็ต้องรออัปเดตไปก่อนนะ ถึงจะเล่นได้เนี่ย เออ กระสุนหมดแล้ว โอ้โหกระสุนหมด มันใช้อะไรไม่ได้หรอกไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก แต่เก็บเอาไว้ เพราะนี่คือแบบที่ผมจะมาทดสอบเล่นนะนี่เห็นไหมว่ายังสร้างไม่เสร็จแล้วนี่คือ ของที่ผมเตรียมไว้ตอนกำลังสร้างเนี่ยมีไม้เนี่ยด้วย ตอนที่ผมเล่นโหมด Creative Mode เออผมใส่ของพวกนี้เอาไว้นะซึ่งผมก็ยังมีสามบานอยู่ ส่วนคุณสามารถเดินย้อนกลับมาดูได้แต่คุณไม่สามารถย้อนกลับไปห้องนี้ได้ ถ้าคุณปิดประตูไปแล้วอะ เนี่ยปิดประตูอย่างเงี้ยมันคุณเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย มันติดบล็อกอะไอบล็อกกากบาทอะ คุณลองฟังเสียงดีอ่ะ โอ้โห ใกล้ๆอ่ะ คุณได้เสียงขุด ตรงนี้นั่นเอง ตอนนี้มีเสียง เสียงเดียวกันเลยอ่ะ Totem of Undying ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะตอนนี้ยังไม่มีพวกซีกอะไรพวกนี้มา ซึ่งซีกผมก็ โดยนี่ปรับได้ง่ายๆ เพราะนี่ปรับได้ทุกอย่าง ดูสิ เอ้ย ปรับ เอ้ย มันปรับได้แค่ monster เนี่ย ปรับได้ทุกตัวเลย ประตูก็ยังฆ่าได้อ่ะ ดูตู้นะ อืม ตู้ยังฆ่าได้เลยอ่ะ ยอดขนาดไหนคิดดู แต่คุณต้องหันหน้าจอไปทางนี้ เออ อยู่ใกล้ๆก็ได้ อ่า ติดติดอย่างเดียวคือติดตรงนี้นั่นแหละ จะไปไงอะไรเงี้ย อันนี้ก็สามารถ save ได้นะ ถ้าอยาก save แบบว่า save ไว้อะ เวลาตายก็เกิดแถวนี้แหละ ก็รีวิวได้แค่นี้ ก็คลิปในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย นานๆทีจะลงคลิปเด้อ แต่อีก อีกไม่นาน เออ ไม่สิ มันนานมากเลย ถ้าผมมีคอมเมื่อไหร่แล้วผมจะแบบว่าเลิกทำคลิปเลยอะ แต่ทิ้งช่องไว้อยู่อะ ก็แค่นี้นะครับ See you again goodbye แต่ เอ่อ